อ่ะคลิปนี้คลิปนี้จะอธิบายเกี่ยวกับไอคอน ตัวอักษร ความละเอียดจอนะครับ ใช้ อลองดูนี้ก่อนละกัน เปิด screen copy จริงๆ อันนี้ทำใช้อันนี้ทำกับ PNC สามเจ็ดศูนย์ นะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆ จริงๆ มันก็ใช้ได้กับ เกือบทุกรุ่นนะครับ ดูความละเอียดนี้นี่นะครับ สามเจ็ดศูนย์ ความละเอียด ความละเอียดจอมันคือ สามร้อยยี่สิบ คูณ สองร้อยสี่สิบ นะครับ สามร้อยยี่สิบ คูณ สองร้อยสี่สิบ นี่คือค่า default ของมันนะครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้วส่วนใหญ่อย่างถ้าเกิดเพื่อนสมาชิกลง Big Launcher เราใช้ Big Launcher เนี่ย ไอตัวเวลาเนี่ย มันจะไม่ตรงนะครับ คือมันจะไม่อยู่บรรทัดเดียวกัน เราก็เลยต้องใช้คำสั่งนะครับ ใช้คำสั่ง density wm density เพื่อมาปรับขนาดของ ปรับขนาดของ ไอคอน ไอคอนและตัวอักษรนะครับ ออย่างคำสั่งคำสั่งนะครับ ดูนะครับ adb shell wm wm คือ Windows Manager dea density นี่ครับ นี่ อันนี้คือผมปรับไปแล้วนะครับ นะครับ ค่าบนค่า default มันคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ตอนนี้ผมปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ถ้าเวลาใช้ ใช้ Big Launcher แล้วอะนะครับ เวลานะครับ เวลามันจะอยู่บรรทัดเดียวกัน ถ้าเป็นค่าเดิมคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย เวลาตรงมันจะเป็นมันจะเป็น สอง บรรทัด จริงๆอ่ะ อันนี้คือคำสั่ง density นะ density คือคำสั่งเกี่ยวกับทางด้านตัวอักษร คือข้อความนั่นแหละครับ ข้อความและไอคอนนะครับ ข้อความและไอคอน อย่างอย่างนี้เราสามารถรีเซ็ตให้มันเป็นค่าเดิมได้ นะครับ โดยใช้คำสั่งนะครับ adb shell wm density reset นะครับ มันก็จะคืนค่าเดิมลองทดสอบดูนะครับ ว่าตอนนี้มันเป็นค่าอะไร นี่ตอนนี้มันเป็นค่าเดิมเลยค่า default นะครับ ส่วนคำสั่งปกติที่จะใช้กันสำหรับ สามเจ็ดศูนย์ กับ Big Launcher ก็คือคำสั่ง adb shell wm density หนึ่งหนึ่งหก ถ้าผมจำไม่อ่าใช่ใช่หนึ่งหนึ่งหก นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปปุ๊บ enter ปุ๊บ แล้วเราลองมาดูว่ามันเปลี่ยนไปหรือยัง โดยใช้คำสั่ง adb shell นะครับ adb shell wm density นะครับ มันก็ดูแล้วก็ enter ดูว่าตอนนี้เป็นไงฮะ บรรทัดแรกมันจะเขียนว่ามัน มันจะมันก็คือค่า default นะครับที่ติดมากับเครื่อง บรรทัดที่ สอง คือที่เราเปลี่ยนไปแล้วให้เป็น หนึ่งหนึ่งหก นะครับเนี่ยอันนี้ค่านี้ที่คือค่าที่เหมาะสมสำหรับ Big Launcher กับ สามเจ็ดศูนย์ อันนี้ผม เป็นค่าที่พี่เทพกับพี่ปู และเพื่อนๆในห้อง POC Special นะครับ ให้ค่ามานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้โอเค ต่อไปต่อไป ต่อไปเรามาดู size size คือความละเอียดจอนะครับ ปกติใช้คำสั่ง adb shelf wm wm ก็คือ Windows Manager wm size size นะครับ เพื่อดูคำดูว่ามันไซส์อะไรนะตอนปัจจุบัน นี่ปัจจุบันไซส์ของ สามเจ็ดศูนย์ ของผมนะครับ มันคือไซส์ความละเอียดจอ ความละเอียดจอมันคือ สามร้อยยี่สิบคูณสองร้อยสี่สิบ เนี่ยฮะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ อันนี้คืออ้าวเดี๋ยวผมขึ้นกลับค่าเดิมก่อน กลับหน้าแรกก่อนแหมมือซนไปนิดนึงเนี่ยนี่ครับ นี่ความละเอียดจอคือ สามร้อยยี่สิบคูณสองร้อยสี่สิบ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ดูนะครับ ความละเอียดจอ ใช้ความละเอียดจอที่ ลองดูนะไซส์ สี่ร้อย คูณ สามร้อย ดูนะครับ แล้วดูผลการเปลี่ยนแปลงนะครับ สี่ร้อยคูณสามร้อย ไซส์ก็คือความละเอียดจอนะครับตึ๊บ นี่ดูนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ความละเอียดจอ จอมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ นะครับ มันกว้างขึ้นนะครับ ความละเอียดจะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เซตเนาะนะครับ จริงๆ ตรงนี้จะเซตก็ได้ไม่เซตก็ได้ แต่ผมคิดว่านะถ้าเกิดถ้าเกิดเพื่อนสมาชิกไม่เชี่ยวชาญก็ไม่ต้องเซตก็ได้นะครับ ไปเซตแค่ตัวอักษรแล้วก็เขาเรียกอะไร ตัวอักษรกับไอคอนแค่นั้นก็ได้นะครับ เนี่ย อย่างอันนี้ความละเอียดจอเห็นไหมฮะใหญ่ขึ้นนะครับ คือความละเอียดจอมันลองดูไซส์มันก็ได้นะ ไซส์ปัจจุบันคือไซส์อะไร ก็ใช้คำสั่งนี้นะฮะ adb shelf wm size ตึ๊บ ค่าเดิมของมันค่าเดิมติดเครื่องมาคือ สามร้อยยี่สิบคูณสองร้อยสี่สิบ แต่ตอนนี้ผมเซตให้เป็น สี่ร้อยคูณสามร้อย ความละเอียดจอมันก็เลยจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองคืนค่าเดิม คืนค่าเดิมก็ใช้คำสั่งง่ายๆก็ได้ครับ size แล้วก็ reset ปึ๊บนี่ size และ reset ดูฮะ มันก็จะคืนเป็นค่าเดิมนะครับเนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นปกติที่เพื่อนสมาชิกเซตกันนะ มันจะใช้คำสั่งเดียวคือ adb shelf นะครับ wm density แล้วก็ขนาดตัวอักษรและขนาดไอคอนนะครับ ถ้า สามเจ็ดศูนย์ ก็คือประมาณดีที่สุดคือประมาณ หนึ่งหนึ่งหก นะครับ หรือจะไปค่าอะไรก็แล้วแต่ ส่วนค่ามาตรฐานมันคือ หนึ่งสองศูนย์ ในจำตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็ size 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 ปกติมันคือ สามสองศูนย์คูณสองสี่ศูนย์ แต่เราสามารถขยายได้ความละเอียดให้ได้ หรือจะขยายใหญ่กว่านี้ หรือขยายเล็ก หรือจะเอาให้มันเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ มันอยู่ที่เรานะครับ อ่ะ จริงๆ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไร คงมีแค่นี้แหละครับ จบครับ